สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ใน Toyota Hilux Revo นะครับ คันโปรดคันเดิมของผมนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาแนะนำอีกออปชันหนึ่งนะฮะที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองปรับแต่งใช้งานกันนะเป็นการตั้งค่าที่ปรับแต่งที่มาจากโรงงานนะฮะสำหรับ Toyota Hilux Revo ทุกคันนะครับที่ออกมาจากโรงงานนะฮะมันจะมีออปชันที่แบบล็อกประตูอัตโนมัตินะครับ ก็คือตอนนี้ผมปลดล็อกอยู่นะเนี่ยนะประตูผมไม่ได้ล็อกนะถ้าล็อกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือปลดล็อกนะ ก็คือ เวลาเราออกรถไปเนี่ยที่ความเร็วประมาณสัก 20 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงกับเกือบ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาจะมีออปชั่น ล็อกอัตโนมัติ 4 บานให้นะครับ ล็อกอัตโนมัติ 4 บานนี่คือเป็นออปชันที่ออกมาจากโรงงานทุกคันนะโดยที่เราไม่ต้องคอยกดล็อกกดปลดล็อกด้วยตัวเองนะก็คือเวลาความเร็วถึงระดับหนึ่งเนี่ยเขาจะล็อกให้อัตโนมัตินะฮะ ซึ่งสำหรับบางคนที่แบบ ต้องขึ้นลงรถบ่อยๆ อย่างเช่นบางครั้งเวลาผมเข้าสวนนะครับผมต้องขึ้นแล้วก็เลื่อนรถไปอีกนิดนึง แล้วก็จอดเพื่อที่จะขึ้นสินค้าการเกษตรของผมเนี่ย ผมก็ต้องขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยบางทีเราก็ต้องคอยปลดล็อกอยู่ตลอด หรือว่าเป็น คนที่ใช้รถขับรถส่งของ เวลา ต้องขึ้นลงรถบ่อยๆ ในวันหนึ่งบางทีบ้านจากบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่งน่ะระยะห่างแค่ประมาณไม่ถึงกิโล พอขึ้นรถปุ๊บคุณออกตัวไปแป๊บหนึ่งมันล็อกให้อัตโนมัติ พอคุณจะลงคุณก็ต้องปลดล็อก อย่างนี้นะฮะ คุณสามารถยกเลิกออปชันนั้นได้นะครับ ยกเลิกออปชันได้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะว่าของเดิมมันเป็นยังไงนะแล้วเดี๋ยวเรามายกเลิกแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ผม ไม่ได้ล็อกนะฮะประตูผมปลดล็อกอยู่ เดี๋ยวผมจะออกตัวนะครับ ขับไปที่ความเร็วสัก ระดับหนึ่งนะ30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ จะให้ดูว่ามันล็อกอัตโนมัตินะ อันนี้คือออปชันจากเดิมๆของ Toyota Revo นะ เดี๋ยวพอมันล็อกนะ เราจะจอดแล้วก็ยกเลิกกันนะ ลองฟังเสียงนะ ลองจับเสียงดู นี่นะ ได้ยินเสียงไหมมันล็อกแล้วนะ ตอนนี้ประตูล็อกแล้วนะ สี่บานล็อกหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมลองจอดนะ ผมจะจอดแล้วก็ยกเลิกออปชันนั้นนะครับ สำหรับการยกเลิกออปชันนี้นะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำนะ คือดับเครื่องนะ ดับเครื่องถอดกุญแจมาเลย แล้วก็ ปิดประตูให้สนิททุกบานนะ ต้องปิดประตูเนี่ยนะ ปิดให้สนิทเนี่ยที่เรือนไมล์มันจะปิดสนิททุกบานนะ หลังจากนั้น บิดสวิตช์นะครับ บิดสวิตช์ไปที่ on นะ บิดสวิตช์ไปที่ on นะครับ พอบิด on ปุ๊บไฟเรือนไมล์จะติดนะเนี่ยนะที่เรือนไมล์จะมีการแสดงผลขึ้นมานะฮะหลังจากนั้น ให้เรานะครับกดปุ่มล็อกนะ ปุ่ม center lock นะปุ่มล็อกนะปุ่มบนเนี่ยนะ ค้างไว้5วินาทีนะค้างไว้5วินาทีนะแต่ผมลองกดนะ2 3 4 5นะครับนี่5แล้วนะ เมื่อกี้น่าจะไม่ถึงนะ ลองดูอีกทีนึงนะครับ เมื่อกี้มันไม่ได้นะ on นะครับ 1 2 3 4 5 นะ นี่นะ พอ 5 วิปุ๊บ พอเราปล่อยนะ มันจะเด้งกลับมานะ อันนี้คือเขาตอบรับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องนะ สตาร์ทเครื่อง ทีนี้ตอนนี้ผมปลดล็อกอยู่นะนี่นะครับ ผมปลดล็อกสามารถเปิดประตูได้นะ ปลดล็อกอยู่ เดี๋ยวผมจะขับไปนะ แล้วก็มาดูกันว่ามันล็อกหรือเปล่านะครับ ต้อง 5 วินะครับ ย้ำว่าต้อง 5 วิ อาจจะเผื่อไปสัก 1 วิก็ได้นะ เป็น 6 นะ เพราะบางคนนับเลขเร็ว เมื่อกี้ผมดูตามนาฬิกาเลยนะว่ามัน 5 วินะฮะ เพราะว่ารอบแรกผมรู้สึกว่าผมจะปล่อยก่อนถึง 5 วินะ มันก็เลยไม่ตอบรับนะ แต่เราลองไปกันนะ ขยับรถดูนะ ความเร็วนะครับที่เรามาขึ้นมา 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ 30 แล้วนะ ประตูยังไม่ล็อกนะ 40 แล้วนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ล็อกนะ ก็เท่ากับว่า ผมยกเลิก option นี้ไปแล้วนะครับ นี่นะ ประตูยังไม่ล็อกเลยนะ ถ้าผมจะล็อกตอนนี้เราต้องมาคอยล็อกด้วยตัวเองแล้วนะฮะ นี่นะ ด้วยการกดปุ่ม Central Lock นะ นี่นะครับ ต้องคอยล็อกด้วยตัวเอง นี่ผมปลดล็อกไว้นะ ปกติพอจอดติดไฟแดงอย่างเงี้ยครับ พอเราถ้าผมปลดล็อกเนี่ย พอออกไปแป๊บหนึ่งเนี่ย มันก็จะล็อกให้นะ แต่นี่คือมันไม่ล็อกแล้ว ถ้าจะต้องการให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ทำตามขั้นตอนเดิมนะ ก็คือ ปิดประตูทุกบานให้สนิท เปิดกุญแจมาที่สวิตช์ on แล้วก็กดปุ่มล็อกนะครับ กดปุ่มล็อก แช่ไว้ 5 วินาที ย้ำนะครับ เรื่อง 5 วินาทีต้องเป๊ะ ต้องเป๊ะเลยนะ ถ้า มีมือถือก็เอามาจับเวลาได้เลยนะ 5 วินาทีต้องเป๊ะนะ เพราะว่าถ้าไม่ถึงเนี่ยมันก็จะไม่ตอบรับนะครับ โอเคนะฮะ ก็สำหรับ การตั้งค่า option พวกนี้นะ ก็ลองเล่นกันดูนะ เป็นการตั้งค่าเปลี่ยนแปลง option ที่มาจากโรงงานบางทีก็ไม่เหมาะสมกับคนบางคน option ที่เขาให้มานะ การใช้งานของเรามันไม่เหมือนกันนะก็สามารถ ปรับเปลี่ยนได้นะสำหรับ ให้เหมาะสมสำหรับการใช้งานของแต่ละคนนะ ซึ่งผมก็คิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราสามารถทำได้เองโดยที่ไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ ไม่ต้องไปเสียเวลา นะครับ เพราะว่า option การเปลี่ยนแปลง option พวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแค่กด ตาม step ที่เขาตั้งไว้แค่นั้นเองนะ ยังมีเรื่องการ ตั้งค่าไฟเลี้ยวนะ แต่ผมยังทำไม่เป็นนะ เดี๋ยวไว้ทำเป็นเดี๋ยวจะมาแจ้งนะ ที่แบบ ให้กระพริบแต่นิดเดียวให้กระพริบ3ครั้ง5ครั้ง7ครั้งเนี่ย อันนี้ผมยังทำเองไม่เป็นนะของผมก็เข้าไปที่ศูนย์ก็ทำมาเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าผมได้ศึกษาแล้วก็มีข้อมูลอะไร ที่มันชัดเจนนะเดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันสามารถตั้งค่าได้เองไหมหรือว่ายังไงนะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ